ผู้ใดนางตากแดดขอนแก่นแต่ ขอนแก่นให้กรุงเทพ มาทางนี้ดีกว่าตะกร้านี้หมดแล้วหมดไป3ตะกร้าแล้วเหลือตะกร้าสุดท้ายกทมหนาวอยู่ตี ไม่หมุนไม่หมุน ตรงนี้โตเอียงมีผลกับตาซังบ่ โตเอียงมีผลกับตาช่างไหม ก็ไม่เป็นผลนะ หนาวหนาวหนาวอยู่เด้อผ้าห่มตาคนต้องเข้าแล้วล่ะ <laughs> ผ้าห่มตาคนต้องเข้าแล้วล่ะ อยู่ในกล่องมันสีเขียวกว่าในจริงเด้ของจริงมันจะเหลืองกว่า55 ล้านดวงตาสวัสดีค่ะมากดไลค์เด้อพี่น้องเด้อบ่ทักทายกับมากดไลค์ให้ก็ได้ กดไลค์ให้ก็ดีใจแล้ว พ่อตานี่ไปน้ำบ่เนี่ย ตาใหญ่เนี่ย นี่เบิร์ดจะได้ให้พี่เกลือ ตาสั่งกะจักตรงบ่ตรงบุสั่งเอาสั่งเอา ตรงกะเหลียวเบิ่งอยู่บ่โกงมีแต่แถม ผู้ใดซื้อ10 โลดิไปสั่งได้ประมาณ12 โลบอกเลย แม่ค้ายิ้มเปื่อยๆถ้ามาซื้อทีละ10 โลเนี่ย เพราะว่าเราบ่ได้ขายราคาส่งเนาะขายราคานั้นเลย เพิ่นก็สิได้ ผู้ใดซื้อ10 โลสิได้12 โล ผู้ใดซื้อ20 โลสิได้22 24 โล ไม่มีโกงมีแต่แถม
ไปเก่งนี่บ่
นี่ เก็บป้าน เออบ่บอกดอก เก็บหน่วยที่มันสุกนำหน่วยสุกกับมันก็ได้คือกันเพิ่นก็มักหน่วยสุก แว่นได้เด้อแว่นได้เด้อแม่โบตานเทวดาหลายสิบ่ค่อยจอด มันกำลังไปสวนจ้า นี่นั่นเราจอดอยู่นั่น ออกมาสิพ่อเพิ่นบ่เห็นเจ้า นั่นค่ะ นั่น ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะคะ แว่นได้เด้อ แต่ว่าอาจารย์ห้ามแว่น <laughs> บ่แม่น อาจารย์ห้าม <laughs> พักน้ำหนักถุงออกแน่เด้อ 4 ขีดบ่อย่าว่าบ่แม่นเทวดาหลายก็เลยแบบว่า ต้องมีคนจอดอยู่ผู้หนึ่ง <laughs> หัว อย่าว่าฮอด4 ขีด มีการให้ไปกับให้อยู่พร้อม ให้อยู่บ่ทุกคนนั่นล่ะอยู่นำกันมันหนาว ไปผู้หนึ่งอยู่ผู้เดียวมันสิหนาวบ่ฮอด4 ขีดดอกอย่าว่า หลายคนตื่นสวยเด้ ฟ้าวมาเด้อ บ่มีการขาดทุนน่ะพริกเกลืออีกต่างหาก คุณ73 ล้านดวงตาสาธุ สิบ่ได้อยู่3 ชั่วโมงเดี๋ยวแบตข้อยสิเบิดบ่นี่ดีนะมาแต่เช้านี่ ขอบคุณนะคะ